สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 ค่ะ วันนี้สภาพอากาศจะเป็นพันผือบางมาติดตามกันค่ะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะเมื่อเวลาตี 1วันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะบริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้นะคะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลางค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมตอน 9:40 วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะในพื้นที่ภาคใต้มีเมฆมากสักน้อยค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะตอน 10 โมงวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะไม่พบกลุ่มฝนเลยค่ะ ต่อหน้ามานะคะเป็นภาพเรดาร์สทิงพระค่ะตอน 10 โมงวันนี้เช่นเดียวกันนะคะจะพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะคะปกคลุมอยู่บริเวณคาบสมุทรสทิงพระแล้วก็จังหวัดพัทลุงนะคะแล้วก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่แถวๆจังหวัดตรังด้วยนะคะนอกจากนี้เองก็ยังคงมีกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะคะอยู่ณชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดสงขลานะคะซึ่งแนวโน้มหลังจากนี้เนี่ยก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดพัทลุงได้ค่ะ รายงานอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดและว่าค่ะวัดได้ 32.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ 22 ขออภัยค่ะวัดได้ 20.4 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นรายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่ 7 โมงเช้าและว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยค่ะแล้วก็มีฝนหนักในบางพื้นที่ค่ะซึ่งสำหรับปริมาณฝนที่วัดได้สูงสุดนะคะอยู่ที่สถานีตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะวัดได้ 53.2 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางนะคะพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ค่ะทำให้มีฝนได้ในบางพื้นที่นะคะโดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ตอนล่างค่ะโดยแต่ละจังหวัดนะคะจังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดชุมพรนะคะฝนค่อนข้างน้อยค่ะมีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ20ของพื้นที่ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาปัตตานีและก็นราธิวาสนะคะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ30ของพื้นที่ค่ะแล้วก็จังหวัดยะลานะคะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ20ของพื้นที่ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดพัทลุงนะคะอาจจะเจอฝนหนักได้บางในบางพื้นที่ค่ะ ส่วนคาดหมายอุณหภูมินะคะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ในช่วง 22-25 องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ในช่วง 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมานะคะเป็นคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะสำหรับอ่าวไทยตอนบนนะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรค่ะส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าความเร็วอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงประมาณ 2 เมตรได้ค่ะก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นคาดหมายลักษณะอากาศ7วันข้างหน้าค่ะตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 มกราคม 2565 นี้วันนี้นะคะสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในวันนี้นะคะอาจจะมีฝนเล็กน้อยได้บางอยู่ที่ร้อยละ10ของพื้นที่ค่ะแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะจะมีเมฆเป็นบางส่วน ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะในวันนี้นะคะจนถึงวันที่8นะคะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละ30ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ฝนจะเริ่มลดลงเหลือร้อยละ20ของพื้นที่ตั้งแต่วันที่9มกราคมเป็นต้นไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 ก็จบลงแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน